ของอาจารย์เลขนี้เหรอคะของอาจารย์ก็ยังนี่มาอยู่เหมือนเดิมค่ะ <laughs>
ครับ อาจารย์เช่ได้เป็นตัวแทนพวกเราณขณะนี้นะครับ ในการ ผูกกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะสาธุสาธุสาธุนะครับ เมื่อสักครู่ได้ถวาย ดอกกุหลาบแดงนะครับ
อ่าอันองค์นี้ท่านชื่อว่าท้าวโชคดีเดี๋ยวต่อไปจะในเมื่ออาจารย์ชัดเป็นผู้จุดธูปเดี๋ยวจะให้อาจารย์ชัดเป็น
ครับ
ผู้ สักการะขอพร องค์ท้าวปลดหนี้กันนะคะ
ปลดหนี้นะสักครู่นะครับ
เมื่อสักครู่แฟนนี่มาเจอแฟนเพจด้วยนะ
เดี๋ยวเรามา
แฟนเพจอยู่ที่วัดเถนพราย
เดี๋ยวเรากลับมาดูเลขธูปกันอีกทีนะครับ
ได้ได้อ่ะไปเดี๋ยว
ครับผม
องค์นี้นะคะเป็นองค์ ท้าวเวสสุวรรณ องค์ปลดหนี้นะคะเขาเรียกท้าวปลดหนี้นะคะสำหรับองค์นี้เป็นองค์ เดียวในไทยที่ถือกระดานชนวนค่ะนะคะแล้วก็ใครฟังอยู่ก็ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยนะคะตอนนี้อาจารย์ชัดของเราก็กำลังจุดธูปค่ะนะคะจุดธูปนะคะแล้วก็มีเครื่องสักการะขอพรนะคะ ที่นี่ลมจะแรงสักหน่อยแต่บรรยากาศดีนะคะอาจารย์วันนี้
ครับผม
บรรยากาศชื่นใจเลยล่ะค่ะ
บรรยากาศดีครับ
ใช่ใช่ เพราะว่า ร่มเย็นมากนะคะ
ที่นี่เขาจะใช้เป็น
ผ้าสามสี
ผ้าสามสีนะครับนะ
ค่ะ องค์นี้ไหว้ด้วยกุหลาบสีชมพูถูกไหมคะอาจารย์
อ่า ไหว้กุหลาบสีชมพูแล้วก็ที่นี่เขาจะเป็นการใช้ผ้าสามสีนะครับใน ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอุทิศบุญกุศลถวายเป็นบุญบูชาต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณข้าพเจ้านายชัชวาล จูสุพงศ์ขอตั้งจิตอธิษฐานขอบุญบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณจงดลบันดาลประทานพรให้แฟนเพจของข้าพเจ้าทุกคนทุกท่านได้รับแต่โชคลาภดีๆเงินทองดีๆสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีจงบังเกิดขึ้นกับแฟนเพจของข้าพเจ้าทุกคนทุกท่านท่านใดที่มีหนี้ขอให้หมดหนี้หมดสินขอให้มีเงินทองไหลมาเทมามีเงินมีกินมีเก็บมีใช้ทุกคนทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานใดตั้งจิตขอพรใดๆก็ขอให้จงสำเร็จสำเร็จสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ
<chuckles>
เพราะว่าสิ่งที่เวลาเราอธิษฐานก็ถวายบุญเป็นที่ตั้งนะครับเราก็จะได้ค่อยว่ามีได้รับอานิสงส์ได้รับผลบุญจากจากสิ่งนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ด้วยกันนะคะ
อ่ะโอเคหลังจากไหว้เท้าโชคดีเรียบร้อยแล้วนะครับได้จุดธูปไว้นะครับเป็นเลขนี้นะครับแฟนเพจครับเป็นเลขนี้นะแฟนเพจดูนะครับเป็นเลขนี้นะอ่า
นะคะ
ชึบ ท้าวโชคดี
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ เจอแฟนเพจแล้วแฟนเพจของเรานะ อยู่ที่วัด อ่า เถนพลาย
อือฮึ
อาจารย์เคกับอาจารย์ชัดก็เห็นว่าแฟนเพจของเราขายลอตเตอรี่ เดี๋ยวเราจะไปช่วยอุดหนุนแฟนเพจของเรากันนะคะ
ค่ะ
มา มา
ไหว้แล้ว
ไหว้แล้ว คราวนี้ก็ต้องเสี่ยงโชคแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> อันนี้ขายยังไงคะ
ใบละร้อยค่ะ
ใบละร้อยใช่ไหม
ศูนย์แล้วเอาเอาศูนย์หนึ่งศูนย์ก่อนเอาเป็นชุดดูชุดดิ
อ่ะอ่ะอันอันหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ได้หมดเลยค่ะเนี่ยศูนย์หนึ่ง
นี่นี่นี่
หนึ่งศูนย์ ดึงได้เลยค่ะ
นี่หนึ่งศูนย์
เอาทุก เอาทุก เอาทุกศูนย์หนึ่งและหนึ่งศูนย์
เอาทุกศูนย์หนึ่งโอเค
ใช่ค่ะ อันนี้ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์นะคะ
ศูนย์หนึ่งและหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งและหนึ่งศูนย์ก่อน
ศูนย์หนึ่งและหนึ่งศูนย์
อ่า
แล้วก็เขามีศูนย์สองตัว เอาศูนย์ศูนย์ติดไปไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะไม่เป็นไร
ได้นะคะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ชอบ ชอบที่สุดคือ ชอบที่สุดคือตอนซื้อลอตเตอรี่
ตอนเด็ด
เด็ดไม่ต้องเด็ดอะไร
ลอตเตอรี่
ตอนเด็ดตอนเด็ด
นะคะ เด็ดไม่ต้องฟังค่ะที่รักนะคะ ถ้าเรามั่นใจแล้วเราเด็ดเลยใช่
เด็ดให้สบายใจไป